นายอำเภอนะเนี่ยนายอำเภอ นายอำเภอ เออนายอำเภอบ้านเรา
โห อย่าลดแป้ขนาดนั้นนะ
คนอื่นเขาให้ก็ได้ดอก
นายเลยไหนไหนนาย
แล้วนี่จะมองไว้ปะเนี่ย
เปิดเลย
เอาจ้าเอาเลยจัดไป
ไหวปะเนี่ย คนรวยแล้วก็ไม่เป็นไรนะ รับไปอีกนะ
อยากอยู่แล้วไม่ได้อยากย้าย ของผู้ใหญ่บ้าน
เอาน้ำยาล้างจานกับน้ำให้
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเลยนะ จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยก็มอบด้วยใจนะคะ จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็มอบด้วยใจนะคะ เป็นสิ่งที่เล็กน้อย สิ่งเล็กน้อยก็มอบด้วยใจนะคะ
เจะสอนบอกว่าให้มามอบที่บ้านด้วยนะว่างั้นนี่
มอบด้วยใจนะ
ไม่เจ็บไม่จนหายเจ็บเขา
หลานๆก็จะอาบไปเนาะ เจ๊เพื่อนก็อาบน้ำให้
อย่าเลย เดี๋ยวเลยยาวไปเลย
เดินทางหมอได้เนี่ย
เออโอ้ยเชื่อ แรงจะเปลี่ยนมาคนเดียวหรอก
เนี่ยใส่ถังกลับบ้านเลยเนี่ย
ทั้งผู้ช่วยทั้งผู้ใหญ่แล้ว
จ้า ค่ะ
ทำกินร่ำรวยกันเถอะถ้า
จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ให้ด้วยใจนะคะ
ลูกน้องขาดเหลือยืมบ้างนะ
จ้า ถ้าผู้ใหญ่ไม่มีถ้าให้ผู้ใหญ่ยืมบ้างนะ
เพราะลูกน้องไม่ ค่อยมีตังค์เหมือนกัน ถ้ารวยๆก็ยืมบ้าง
ใจพูดด้วยนะน่ะ
นี่หมดหนี้หมดสินแล้วอ่ะ จะส่งถึงหน้าโอ้โหดูนึงจะหมอกเลยอ่ะ เฮ้ยทำกินร่ำรวยไว้หลาน
เอาข้าวไปหุงกินนะ
เฮ้ยเอาไปทิ้งนี้ไหม
เอาน้ำมันพืชไปทอดนะ
ตำเรื่องโอ้ ขอให้ทำกินร่ำรวย
พูดจ้าปากเลยดิ
ได้ไหมได้ไหม น้ำแข็งน้ำแข็ง
เอาน้ำเย็นเนาะ
รู้สึกว่าจะเปรียบว่าเขาคนเดียวเนี่ย โอ้ยใจรถอย่ารถหัวเข้าโลกรถไหลรถไหลพอ
เอาเถิดเอาเถิดไม่ว่าวันนี้ให้อภัย วันนี้ให้อภัย เอาเลย
วันนี้ไม่ว่านะ
วันนี้ไม่ว่า
เพราะโดนแล้ว
สายเข้สายโขงหมดแล้ว
ไปเรือ
หมดแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปกันเมื่อไร ที่นั่งอย่างนี้
ใจอยากไปขอ
ยายไปเจอหรือยัง
ก็ขนาดเครื่อง เรือใช้แรงทุบแรงมากเลยยังวิ่ง
เอ้พวกเรายังเห็นหน้ากันเนาะพรุ่งนี้จะเห็นหน้าแล้วนะ ฉันตัดเสร็จแล้ว
จะไปไหนอ่ะไปเห็นน่ะ
ไปถึงบนฟ้านู่น ไปถึงบนฟ้า เอาโถกลับ
ร้อยแล้วนะจะไปแล้วนะ
เอาป้าไป
โอเคจ้าเรียบร้อย
ให้
เดี๋ยวรับดูกี่ชุดเนี่ยกี่คนเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้ คนที่มา
มานั่งแทนพ่อเลยพอตะละ พอตะละแกนั่ง
ไปนู่น
แม่มานั่งนี่
ที่เขาเข้าไปละ
ขอพร ให้พรกับท่านเจ้าภาพที่ให้ของขวัญ
สับปะรด
เดี๋ยว ผู้ใหญ่ ผู้ช่วยครับ แล้วก็
เป็นวันพระ
ผู้นำให้
วันพระหน้า
ไม่ใช่ผมมีทำบุญเนนเนี่ย
ฮะ
เนน
อ๋อ ไม่ทำบุญ2 ทุ่มนะ เขาเรียกวันพระหน้า
ทำบุญเนน ทำบุญกับเนน อาจจะเอาข่าวด้วยจะเอาอันนี้แต่จะให้
เอาแล้วจะไปจ่ายให้นะ
ใช่ ได้ด้วยล้านนะจะตามไปกินข้าว นี่เราได้ข้าวแล้วก็ตาม
ไม่ไหวแล้ว จะเอาอีก ไม่ต้องให้แล้วนะพูดไม่ไหว
ขอขมาแค่เราขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ อายุมากกว่าเราก็ดีอายุน้อยกว่าเราก็ดีนะครับ ก็เคย นึกกันใจว่าเกลียดกันด่ากัน ชิงชังกันก็วันนี้ก็มาขอขมากันนะครับ ขอให้กรรมนั้นก็ อโหสิซึ่งกันและกันนะครับ
รอบหนึ่ง
เอาก็ไม่เป็นไรแล้วให้ คนนี้ก็ตลาดไปแล้ว จ้า
ครบแล้วครบแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไปเดี๋ยวไปโอเคเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเดี๋ยวกิจกรรมประชุมกองทุนด้วยประชุมกองทุนเรียกข้าวด้วย
สัพพเวรมติกันโตนิพุโต จตุวังภวสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัส จตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังทันติอายุวันโนสุขัง พระรัง ครับ ครับกรรมอันใดเคยล่วงเกินเนาะวันนี้ก็อโหสิกรรมเป็นการกันนะขอให้เจ้าภาพ อายุมั่นก็ขอให้รวยร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับที่เป็นเจ้าภาพ มาแจกของขวัญให้กับผู้เฒ่าสูงอายุในวันนี้นะครับ